มงคลสูตรคำฉันท์ เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยถอดความจากมงคลสูตรคาถาบาลี มงคลสูตรเป็นพระสูตรในพระไตรปิฎก มีสองคำคือ มงคลหมายถึงความประพฤติที่ดีงาม สูตรหมายถึงพระสุตตปิฎก เรียกว่าอุดมมงคล มีทั้งหมด 38 ประการ ต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่พวกเราได้ทำตามมงคลสูตร 38 นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาช่วยวัดปทุมธาราในการกวาดวัดนะครับ
สุดท้ายละป้า
เหลือตรงรถอีกที่หนึ่ง
โอเคยัง โอเคแล้วนะ
จากกิจกรรมสักครู่นี้นะครับ ตรงกับมงคล 38 ประการ คือ ข้อ 15 การให้ทาน หรือการบำเพ็ญประโยชน์ โดยการให้ทานนั้นมี 3 ข้อ โดยพวกเราเลือกข้อที่ 3 คือ การไปช่วยกวาดลานวัดหรือไปช่วยคนนะครับ และข้อที่ 18 คือ ประกอบการงานที่ไม่มีโทษ หรือก็คือกิจกรรมที่ดีงามเป็นประโยชน์ไม่เป็นทางเสียหายนะครับ ส่วนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนครับ